ครู อาจารย์ ดอกเตอร์สุพร ชนะพันธ์ ครูสถาปัตย์ ครูประติมากรรม ครูดนตรีไทย วันเวลาผ่านไป กี่วัน กี่เดือน กี่ปี ครูคือครูทุกวินาที รูปประติมากรรม ครูอาจารย์ ดอกเตอร์สุพร ชนะพันธ์นี้ เป็นประติมากรรมนูนต่ำ ขนาด สามสิบ เซนติเมตร ประติมากรโดย ภัควัฒน์ วันดี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ให้มีความสุขทุกท่าน ขอบคุณครับ